ทึกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาบปฐมนิเทศนะคอร์สหวังผล ในตัวของช่างฝีมือทหารนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะ ปีนี้ค่อนข้างจะ น่าหวั่นใจเนื่องจากว่า ได้ข่าวมาจริงๆเขาจะให้ เขาจะไม่รับมสามแล้วนะครับ จริงๆเขาเขาเขาพยายามที่จะผลักดันไม่ให้รับมสามนะครับ แต่ว่า ก็ยัง ยังใช้นโยบายเก่าอยู่นะครับ ก็ยัง ยังเป็นโอกาสสำหรับน้องมสามอยู่นะครับ ในการที่สอบเข้าโรงเรียนทหารแล้วก็ได้รับราชการเลยนะครับ เดี๋ยวมีใครเข้ามาแป๊บนึงนะครับ อ่าโอเคธนาทิพย์น่าจะเชื่อมแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> เอ๊ะทำไมของเขาเข้ายากจังตัวนั้น อ่ะเดี๋ยวพี่จะแจ้ง อ่ะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาต อ่ะ เริ่มนะครับ ก็คือ อ่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ ทำไมเราถึงต้องจริงจังนะครับ เพราะว่า ปีงบประมาณหกหกนะนะครับ ปีงบประมาณหกหกเนี่ย อ่ามสามเนี่ยก็ยังถือว่าเรโน่มสามนี่ยังรับอยู่นะครับ แต่ปีหกเจ็ดปีงบประมาณหกเจ็ดเนี่ย เริ่มไม่แน่แล้วนะครับ เริ่มไม่แน่ not sure แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยก็ยังเป็นโอกาสที่ดีอยู่นะครับ อ่ะน้อง <laughs> เดี๋ยวนะ โอเค น้อง Oppo Reno กำลังจะได้แล้วมั้ง เดี๋ยวรอรออีกนิดนึง พี่ไก่ กำลังจะได้แล้ว เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต capture หน้าจอมาดูหน่อยครับ capture หน้าจอให้พี่มดดูหน่อยครับ อ่ะโอเคน่าจะได้แล้วนะครับ
ได้แล้ว
โอเคอ่ะโอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพี่มดขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคก็คือ อ่า
หัวตั้ง
ในเบื้องต้นนะครับอ่าเดี๋ยวพี่มดจะเน้นย้ำความสำคัญก่อนนะว่าทำไมเราถึงต้องเน้นย้ำปีนี้นะครับ เพราะว่า ปีงบประมาณหกหกนะนะครับ ก็ยังถือว่ายังรับมสามอยู่ นะครับ ส่วนปีงบประมาณหกเจ็ดเนี่ยเริ่มเริ่มไม่ชัวร์แล้วนะครับ เพราะว่า หลายหลายกระแสแล้วก็มันพี่เห็นพี่มดเห็นตัวหนังสือแล้วว่าเขาต้องการที่จะให้ขยับไปรับมหกนะครับ ดังนั้น แต่ว่าปีนี้ก็ยังรับมสามอยู่นะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง speed up นะครับ เอ่ออ่ะโอเค วันนี้เรามาทำอะไรกันอ่ะหลายคนอาจจะงงนะครับ เรามาปฐมนิเทศนะครับ คอร์ส อ่านชทหวังผลนะนะครับ อันพี่นี้พี่ถือว่าหวังผลนะครับ เพราะว่า พี่อยากจะส่งเด็กที่อยู่ในความดูแลของพี่ให้ติดให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าปีหกหกเจ็ดพี่อาจจะต้องอาจจะต้องขออนุญาตไปไปเรียนปีหนึ่งนะครับ ไปเรียนโรงเรียนเสปีหนึ่งก็คือต้องทุ่มเทเวลาให้ตรงนั้นนะครับ ปีนี้พี่ก็เลยว่าจะทำเต็มที่นะครับ แล้วก็อันนี้คือคอร์สนจทออนไลน์แบบหวังผลนะ นะครับ ทีนี้ ในขั้นต้นเราต้องมาทำความเข้าใจกับครูผู้สอนกันว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ ถึงกล้าได้มาสอนเรานะครับ พี่มดนะครับก็ ชื่อนะครับพันตรีธนวัฒน์นามหมอนตานะครับ การศึกษาพี่จบโรงเรียนช่างนั่นแหละนะครับพี่จบรุ่นที่สี่สิบสี่นะนะครับ รุ่นล่าสุดนี้น่าจะเป็นรุ่นหก หกสิบสามมั้งนะครับ เกือบยี่สิบรุ่นแล้วนะครับ ก็ปริญญาตรีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมนะครับ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ จาก ราชมงคลนะครับ เทคนิคกรุงเทพนะในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ปริญญาโทอันนี้เป็นทุนของของกองทัพนะครับ อันนี้เราไม่ได้เสียเงินเรียนนะเรา เราใช้วุฒิเราใช้เกรดตอนปริญญาตรีนะครับ ก็มาขอทุนในการเรียนนะครับ แล้วก็เป็นทุนของมหาลัยรังสิตโดย ความร่วมมือของสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับทีนี้ อ่าทีนี้หลักสูตรทางทหารอะไรก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่มดก็จบชั้นในร้อยชั้นในพันนะครับ แล้วก็ได้ไป ฝึกอบรมต่างประเทศนะครับภาษาอังกฤษก็ พูดได้ฟังได้อ่านได้นะครับแต่ไม่ได้เก่งมากหรอกนะครับตาม ตามเด็กไทยนี่แหละนะครับแล้วก็ไปฝึกเนปาลไปฝึกอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางทหารไปนะครับส่วน ประสบการณ์สอนนะครับพี่มดสอนด้านนี้ตั้งแต่อายุประมาณยี่สิบนะครับยี่สิบนะตอนนี้พี่มดอายุสามสิบหกแล้วนะครับ ก็มีประสบการณ์ประมาณสิบห้าปีนะครับลูกศิษย์ก็เข้าร่วมประมาณประมาณปีละ ปีละ เจ็ดแปด คนอะไรเงี้ยนะครับตีไปก็ประมาณร้อยคนนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของกวดวิชา CapMod Tutor ที่ที่เราเห็นเพจกันนะครับ แล้วก็เพจตัวนี้มันหายไปนะครับพี่พี่มดก็งงอยู่ว่าโดนโดนโดนแฮกหรือโดนอะไรไปนะครับอันนี้มันน่าจะถึงหมื่นคนแล้วนะครับแต่ว่าก็เลยเปิดเพจใหม่นะ เปิดได้ปีกว่านะครับก็มีผู้ติดตาม สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะมีผู้ติดตาม สองพันหกร้อย นะครับก็ ฝากไว้นะครับเผื่อแบบต้องการข้อมูลข่าวสารหรือว่าวิชาการความรู้อะไรต่างๆนะครับก็จะลงไว้ในช่องนะ โอเคนะครับทีนี้พอมารู้จักพี่มดคร่าวๆแล้วนะครับ เพราะว่าพี่มดจบโรงเรียนช่างนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะรู้อะไรเกี่ยวข้องกับโรงเรียนช่างความมัน วิถีชีวิตเป็นอยู่เป็นยังไงนะครับตอบได้ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนช่างนะ นะครับโอเคนะ เอ่อทีนี้นะครับ อืม อันนี้รู้จักประวัติแล้วนะทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูว่าการเรียนการสอนเราจะเป็นยังไงนะครับ การเรียนการสอนของเรานะครับอ่ามันก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะออนไลน์นะครับออนไลน์ก็คือ อ่าพี่ก็จะสอนอย่างนี้แหละสอนผ่านซูมอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นว่า อ่า อย่างเช่นใช่ไหมเออ สมมติเนี่ยพวกเราก็จะได้เนี่ย ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีประมาณในกลุ่มตัวนี้นะครับกลุ่มหวังผลตัวนี้มีมีสิบเอ็ดคนนะครับบวกบวกพวกเราไปก็ประมาณสิบสามคนนะครับ lucky number พอดีนะ นะครับทีนี้อย่างเช่นพี่มดสอนนะพี่พี่มดอาจจะสอน ลบหนึ่งบวก ลบสามเท่ากับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่มดอาจจะสอนคือสอน real time เนี่ยนะครับอย่างเช่นพี่ก็จะถามว่า พี่ดิวข้อนี้เข้าใจไหมพี่ดิวข้อนี้ได้เท่าไหร่อ่า อ่า Oppo Reno Reno โฟร์ นี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเกมอะครับ
อ่าชื่อเกมอ่าเกมเข้าใจไหมครับข้อนี้อ่าเกมโอเคนะอ่าดิวเข้าใจนะนะครับไม่เข้าใจตรงไหนถามอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับพี่ก็จะสอนแบบ real time นี่แหละถามตอบ real time อย่างนี้แหละนะครับ คือวันนี้เห็นพี่ยุ่งๆก็คือพี่ไม่ได้เข้าเวรมาในรอบประมาณปีกว่านะครับเพราะว่าจ้างตลอดแต่พอดีมีเสทหารเข้าแล้วมันไม่มีคนกล้ากล้าเข้าเราก็เลยต้องเข้าเองนะครับวันนี้ก็เลยดูวุ่นๆแต่ว่าวันจันทร์นะครับวันจันทร์มันจะตรงกันกับอ่า มันจะตรงกันกับวันหยุดของของเด็กคลาสพอดีนะครับก็เลยได้พอดีเลยก็เลยได้ปฐมนิเทศพวกเรานะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการสอนนะพี่ก็จะมีไฟล์นะครับ มีไฟล์ข้อสอบให้นะ มีไฟล์ข้อสอบย้อนหลังประมาณ สิบ ปีนะครับ ก็จะส่งให้นะ ส่งให้แล้วก็อาจจะมี pre-test นะครับ เพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่นะ อาจจะมี pre-test นะครับเออแล้วก็จะดูพี่ก็จะดูพื้นฐานนะครับ พี่ก็จะได้ตามเก็บรายละเอียดได้ถูกว่าเฮ้ยคณิตได้ไหมวิทยาศาสตร์ได้ไหมอังกฤษได้ไหมภาษาไทยได้ไหมนะครับ เด่นด้านไหนให้เน้นให้เน้นด้านไหนแก้ด้านไหนนะครับอ่ะลักษณะอย่างนั้นนะ แล้วก็จะมี book ให้นะครับ หนังสือหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ เป็นวิชารวมนี่แหละนะครับ รวมก็ เอาเอาไว้ใช้สมัครเอาไว้ใช้อ่านสอบ เอ็ม ที ที เอส โดยเฉพาะนะครับอันนี้มูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ก็อยู่ในคอร์สอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ไปเลยนะครับ ส่วนไฟล์ข้อสอบ สิบ ปีย้อนหลังก็ จริงๆอ่ะมันเป็นไฟล์ที่หายากนะ อันนี้ก็ให้เป็น ให้เป็นอ่า ให้เป็นโปรโมชั่นไปนะครับ ก็ให้ไปเลยก็มูลค่ามันประมาณ ห้าร้อย นะ มันชุดละ ห้าสิบ ถือว่าเป็นชุดละ ห้าสิบ ก็ไป ห้าร้อย ก็ให้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะสิ่งทีนี้ สักครู่นะครับ เหมือนทหารมันจะมาถามอะไรพี่แบบนี้นะครับ ขอเวลา สามสิบ วิ อ่ะโอเคนะครับต่อนะครับ อ่าหลังจากที่เรามีไฟล์ข้อสอบมีหนังสือให้นะครับ แล้วพี่ก็จะมี ตารางสอนให้นะครับ ตารางสอนก็เดี๋ยวพี่จะจะจะส่งให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไปดูว่าเมื่อเมื่อสมมุติว่าเราเรียนอย่างนี้ใช่ไหมสมมุติว่าเกมไม่ว่างหรือว่าอ่าดิวไม่ว่างในในวันนั้นๆนะครับ เราจะไปไปดูย้อนหลังได้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ อ่ะสมมุตินะครับอ่ะอันนี้เป็นหน้า Facebook นะครับ Facebook อ่ามันจะเป็น Facebook กลุ่มปิดนะนะครับ เราจะมี Facebook กลุ่มปิดของพวกเรานะ ในนี้มีใครบ้างนะครับ ก็จะมีชื่อก็จะชื่อกลุ่มเฟซของเราก็คือ ช่างฝีมือทหารออนไลน์หกหกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันนี้จะเป็นหน้าเฟซของพวกเรานะครับ เป็นหน้าเฟซของพวกเราเฟซมันเป็น Facebook กลุ่มปิดนะ ไม่มีใครสามารถเห็นได้นอกจากพี่จะกดรับนะ
Battery.
อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีเป็น Math อี พี สอง วันที่ สิบสาม สิบเอ็ด หกห้า ก็คือวันที่ สิบสาม ก็คือเมื่อวานนะครับ ที่เรียนไปเมื่อวานพี่ก็จะลงไว้นะครับลักษณะการก็เนี่ยครับ อ่าเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้ดูย้อนหลังนะครับไปทบทวนนะ อ่าเป็น Math อี พี หนึ่ง วันที่ สิบสาม อะไรเงี้ยนะครับ วันที่ สิบเอ็ดอ่าวันที่ สิบสาม ก็จะมีอังกฤษด้วยนะครับ มีภาษาอังกฤษนะครับครบทุกวิชานะนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ในด้านวิชาการที่อยู่กับพี่นะครับ วิชาการมาเต็มนะ นะครับ พี่ก็จะโพสต์พี่ก็จะลงวิดีโอย้อนหลังไว้ให้ทุกทุกวันนะครับ ทุกวันที่เราเรียนอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะตามไม่ทัน อันนี้ก็ให้ดูตลอดนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถหยุดวิดีโอนั้นแล้วก็capture หน้าจอตรงนั้นส่งมามาถามพี่ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะได้รับนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับแล้วก็ จะมี นะครับ เดี๋ยวนะครับ กลุ่มเราจะมีตรง พอดีเพิ่งบอกว่าวันนี้วันหยุดให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับก็ นะครับก็จะเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มของพวกเรานะนะครับ อ่ะอันนี้ผู้ปกครองสามารถเข้าได้นะครับ เราจะได้รู้ว่าวันนี้พี่มดสอนอะไรนะครับ เด็กเข้าเรียนกี่คนนะครับ ในนี้ก็จะมีครูสอนมีครูสามคนนะครับ แล้วก็เด็กประมาณสิบเอ็ดคน แล้วก็ผู้ปกครองประมาณสองสามคนที่ที่อยากเข้านะครับถ้าอ่าพี่ไก่กับอ่า ชมพู่อยากจะเข้าก็สามารถเข้าได้นะครับ จะได้เห็นจริงๆก็มีไลน์ผู้ปกครองนะนะครับ
ค่ะ
มีไลน์ผู้ปกครองโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าก็คืออยากเห็นอะไรเงี้ยนะครับ
จ้ะ
วันนี้จะสอนอะไรนะครับ ก็จะลงไว้นะครับ ก็จะส่งลิงก์ให้นะครับ ก็จะเช็คยอดเรียนกี่คน พี่มอสรับเข้าห้องหน่อย พี่มอสก็จะสอนอีกคนนึงนะครับ แล้วก็มีพี่พี่ยีนสอนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพี่มดสอนนะครับนะครับ ก็จะเป็นไลน์กลุ่มพวกเรานะครับ ไป ก็ เป็นอะไรอีก ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สิ่งสิ่งที่จะได้รับ แล้วก็แผนแผนการเรียนการสอนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อ่ะ fact find fact find พี่มดต้องรู้ fact find ของพวกเรานะครับ พี่มดจะได้วางแผนได้ถูกนะครับ คำว่า fact find ก็คืออ่า จริงๆอ่ะ เราเราเราจะแบ่งเราจะแบ่งการ เราจะแบ่งสมการความสำเร็จเนี่ยนะครับ ออกเป็นสาม เนี่ย สุดท้ายก็คือความสำเร็จก็คือ success นะครับ แต่ก่อนที่จะมา success เนี่ยมันจะมีอะไรนะครับ มันก็จะมี ความรู้ นะครับ ความรู้เนี่ย อ่า มีความรู้แล้วก็ร่างกาย นะครับ แล้วก็ จริงๆจิตใจจิตใจมันก็ พี่พี่ขอใส่จิตใจไปด้วยนะครับ แล้วก็โอกาสแล้วกันนะครับ สี่อันนะสี่อันนะครับ ความรู้เนี่ยนะครับ ความรู้เนี่ย มาเอาที่พี่นะครับ มาเอาที่พี่ แล้วเราก็ต้องตั้งใจนะครับ ไม่ใช่มาเล่นๆ ไม่ใช่ว่าให้พ่อกับแม่เสียตังค์เล่นๆนะครับ ไม่ใช่นะ ต้องถามว่าอยากเป็นหรือเปล่า ถ้าไม่อยากเป็นไม่ต้องมาเรียนนะครับ แต่ถ้าอยากเป็นมาเลยนะครับ โอ้นักเรียนช่าง โอ้ยวัยรุ่นมียศนะครับ หล่ออ่ะเออ ถ้าชอบสาวก็สาวหลงอ่ะนะครับ เออนะ นี้นะครับ ร่างกายนะครับ ร่างกายนะร่างกายก็ อ่าพี่มดอาจจะต้องขอขอ fact file นะครับ fact file ว่า อ่า fact file ว่าอ่าส่วนสูงเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ วิ่งแขนขาปกติหรือเปล่า ตาบอดสีไหม นะครับ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนจิตใจอ่าส่วนจิตใจพี่ก็พี่มดก็จะคอยกล่อมนะเออเหมือนขายตรงนะ
ครับ
แต่ว่า กล่อมด้วยความเป็นจริงนะครับ พ่อแม่นะครับ เราต้องสร้างความภูมิใจให้พ่อแม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ ช่วงที่พี่เป็นเป็นวัยของพวกเรา มันก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าสร้างความภูมิใจให้ท่านเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ เท่มากนะครับนะก็ อันนี้คือ จิตใจมัน ถ้าจิตใจมันมาทุกอย่างมันก็จะมานะครับ ความรู้ก็จะมาร่างกายก็จะมาถูกไหมนะครับอ่ะทีนี้โอกาสท้ายโอกาสนะครับ โอกาสก็คืออ้าว เด็กชาย เอ บ้านอยู่บ้าน บ้านไหนไม่รู้อะต่างจังหวัดอะ ไม่รู้ข่าวสารรู้อินเทอร์เน็ตนิดหน่อย เด็กชาย เอ มีโอกาสได้ติวไหมเด็กชาย เอ อาจจะมีไม่มีโอกาสได้ติวแต่เด็กชาย เอ อาจจะขวนขวายดูช่อง YouTube ของพี่มดอาจจะสอบติดก็ได้ หรือ ดูช่องพี่มดแล้วไม่เข้าใจอยากมาติวอยากจะให้พี่มดสอนสดแล้วเขาอาจจะไม่มีโอกาสนั้น เออมันก็คือโอกาสนะครับโอกาสเนี่ยพ่อแม่หยิบยื่นให้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคว้ามันไว้นะครับเนี่ยดังนั้นสี่อย่างนี้รวมกันก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ทีนี้ fact file ที่พี่มดจะถามนะครับก็คือส่วนสูงเท่าไหร่อะ ดิวส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่น้ำหนักหกสิบสามครับ
อ้าวผอมสูงนะเนี่ย โอเคอ่ะขี้เกม
ส่วนสูงร้อยหกห้าครับน้ำหนักสี่สองครับ
โอ้โห ผอมสูงเหมือนกัน อ่าทีนี้พี่มองออกแล้วหุ่นเป็นยังไงนะครับ แขนขาปกติไหม
ปกติครับ
อ่าตาบอดสีไหม
ปกติครับ
ตาไม่
ไม่ครับ
ไม่ครับ
บอดสี อ่าโอเค เอ่อวิ่งวิ่งวิ่งหอบเหนื่อยไหม
มีนิดหน่อยครับ
มีครับ
มีนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ วิ่งแขนขาปกติก็สามารถฝึกได้นะครับ ทีนี้ดูลักษณะของคนผอมสูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยแขนอาจจะแขนอาจจะเรียวอย่างนี้นะครับ ดังนั้นพี่อาจจะต้องเสริมให้ test test ก่อนว่าดึงข้อได้ไหม ถ้าดึงไม่ได้พี่จะบอกวิธีการดึงนะครับ พี่ก็จะบอกว่าวิธีดันพื้นยังไงก่อน ถ้าดันไม่ลงก็จะต้องค้ำก่อน สร้างกล้ามเนื้อแขนก่อนอะไรเงี้ยนะครับ พี่ก็จะใส่ในรายละเอียดพวกร่างกายพวกนี้นะครับอ่ะโอเค ไม่น่ามีอะไรห่วงนะครับ ถ้าไม่ได้อ้วนมา คือถ้าอ้วนมามันต้องมันต้องมันเสียเวลาลดอีก ทั้งจะลดทั้งไม่มีสมาธิในการเรียน คือมันอันนั้นก็คือจะเป็นเคสที่หนักนะครับ อันนี้ของเราผอมสูงมันมันสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น fact file นะครับ พี่ก็จะรู้พื้นฐานในเบื้องต้นนะครับ วันนี้พี่อาจจะมีข้อสอบให้ทำนะครับ เป็น pre-test เนาะ พี่จะได้รู้พื้นของพวกเราสักนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้นะครับ การปฐมนิเทศของเราก็จะประมาณนี้นะ พรุ่งนี้ก็เริ่มเข้าเรียนนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่ก็จะส่งตารางสอนให้นะครับ พี่พจน์อาจจะต้องไปขออนุญาตไปตรวจเวรนะครับ วันนี้มีใครอะไรมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มี
เรียนกี่โมง
ไม่ครับ
โอเคครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ประมาณสองทุ่มสี่สิบห้านะครับ พรุ่งนี้น่าจะเป็นวิชาภาษาไทยมั้งนะครับ แต่ว่าวิชาวิชาการไม่ต้องห่วงนะนะครับ พี่พี่ตามเก็บหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอ้าวจะสอบทหารเรียนแต่ภาษาไทยเลยพี่อ่ะโอ้ยเรียนคำนวณเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวส่งตารางสอนให้นะครับ โอเคเด็กๆวันนี้ขอขอบใจน้องๆทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ปกครองมากด้วยครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ครับ
เดี๋ยวคุยกันต่อในในไลน์ส่วนตัวก็ได้ครับ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
คุณค่ะ